สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามติดการทำงานของทีมงานแสงชัยร้านดังย่านเกษตร เพียงแค่ท่านโทรสั่งเราก็จะไปส่งให้ท่านถึงบ้าน ฟรีเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ วิธีการสั่งซื้อสินค้ากับร้านเรานะครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปเยี่ยมชมหน้าเว็บไซต์ พูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ ผ่านทางไลน์ทางเพจ Facebook หรือส่งอีเมลหาเราก็ได้ แต่วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือโทรคุยกับ พี ซี แต่ละแบรนด์โดยตรงเลย เพื่อเราจะได้ทราบรายละเอียดของสินค้า สต็อก ราคาพร้อมตกลงเรื่องราคากัน แล้วก็แจ้งวันเวลานัดส่งวิธีการชำระเงินกับ พี ซี ของแต่ละยี่ห้อได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงานของเราได้มาส่งเครื่องซักผ้าฝาบน ซึ่งคุณตาวัย เก้าสิบ โทรเข้ามาที่ร้าน แล้วแจ้งให้ทางร้านนะครับมาส่งในวันรุ่งขึ้น โดยให้ช่างนะครับที่มาส่งนะครับช่วยยกตัวเก่าออกนะครับ แล้วก็ทำการต่อสายน้ำดีต่อสายน้ำทิ้งให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมทั้งแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นให้ท่านทราบ การใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ให้ท่านด้วย หลังจากที่ทีมงานของเรานะครับได้ยกเครื่องเก่าออกนะครับ แล้วก็ได้แกะสินค้าตัวใหม่ทำการต่อสายน้ำดีสายน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือช่อง service ช่องนี้นะฮะจะใหญ่มากนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีตะแกรงกันหนูไว้นะครับ เพื่อที่จะปิดป้องกันหนูไปกัดแทะสายไฟจนทำอันตรายต่อเครื่องเสียหายได้ รวมถึงอาจจะทำให้ไฟรั่วได้นะครับจำเป็นจะต้องติดให้แน่นหนานะครับ เมื่อติดตะแกรงกันหนูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเราจะยกเครื่องไปวางณจุดที่ลูกค้าต้องการวางนะครับ สังเกตได้ว่าเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ จะต้องอยู่สูงกว่าพื้น ซึ่งต้องอาศัยการไหลของน้ำนะครับ จากที่สูงไปลงสู่ที่ต่ำนะครับ แล้วก็ทิ้งไปตามท่อนะครับ ทีมงานทำการต่อสายน้ำดีเข้าเครื่อง วางท่อน้ำทิ้งเสียบปลั๊กจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็เริ่มมาทำการแนะนำให้กับคุณตานะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้น ให้ท่านทราบทีละเล็กทีละน้อยนะครับ วิธีการใช้ก็คล้ายๆตัวเก่า ท่านทำความเข้าใจอยู่ไม่นานนะครับ น่ารักมากนะครับ คุณตาเรียนรู้เร็วมากนะครับ แค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าใจวิธีการใช้งานเบื้องต้นได้แล้วนะครับต้องขอขอบคุณคุณตามากครับ ขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ